ฟังธรรมะจากเล็กน้อยเนาะ นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมสองผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นนาบุญล้นพระสังโฆองค์เอก วันธนานบไว้ขมาก้มกราบการ ขอโอกาสพระสงฆ์สมณเณรเพื่อนสหธรรมิก ในการกล่าวปกิณกะสารธรรมจากเล็กน้อยในช่วงก่อน ฉันภัตตาหารของมื้อนี้ มุนินทาวัฒนัมโพชา ข้าพาสัมภวาสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยม หมดสุขุสุขคน มื้อนี้ก็ เป็น บุญวาสนาของเฮา ที่ยังมีลมหายใจ ได้ตื่นขึ้นมา ได้ เห็นสิ่งต่างๆ ยังมีหูที่ยังสามารถฟังในสิ่งต่างๆได้ แขนขาของเฮาก็ยังมีเหือมีแฮงในการขวนขวายบุญกุศลได้ ถือว่าเป็น อำนาจของบุญเก่าส่งผลให้เฮายังสืบต่อชีวิตนี้ให้เป็นไปได้ ปกติแล้วร่างกายของเฮาเป็นสิ่งที่ บ่แน่นอน และเป็นธรรมชาติที่ ทรุดโทรมอยู่ทุกเวลา แต่ว่ามื้อนี้ ตาก็ยังเห็นหุงบ่ฟ้าฟาง ดังก็ยังดมกลิ่นได้ หูก็ยังฟังเสียงได้ แขนขาก็ยัง เฮ็ดสิ่งต่างๆได้ยังมีเหือมีแฮง ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐของเรา พระผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัสคาถาคาถาหนึ่ง ไว้ในขุททกนิกายธรรมบท พระองค์บอกว่า ปริชินนามิทังรูปัง โลคนิทังปะพังคุณัง พิชติปุติสันเทโหมารนันตังหิชีวิตัง พระองค์บอกว่า ร่างกายหรือรูปนี้ ปริชินนะมิทางรูปัง รูปร่างกายนี้ แก่หอบแล้ว ถึงจะเกิดมื้อนี้มื้อวาน มันก็ซื่อว่ามันกำลังแก่ไปเรื่อยๆ แก่หอบแล้ว โรคานิทัง เป็นหังของโลก เป็นที่อยู่อาศัยของโลก ปะพังคู่นาง เป็นธรรมชาติที่เปื่อยพัง ปูติ เป็นธรรมชาติที่ เน่าเหม็น พิจติปูติสันเทโห ร่างกายนี่เป็นธรรมชาติที่เน่าเหม็น และจะต้องแตกทำลาย พิจติ แตกทำลาย มะระนันตังหิชีวิตัง เพราะว่าชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุด พระองค์ตรัสไว้แบบนี้ มาเบิ่งอัตภาพร่างกายของเราแต่ละผู้แต่ละคน บางคนอาจจะเป็นผู้จบผู้งาม มีการประดับตกแต่งเฮือนห่าง ร่างกายด้วย สรรพางอลังการทั้งหลาย บ่ว่าจะเป็นข้าวแป้งน้ำแดง บ่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่นำมาประดับตกแต่งร่างกาย แต่ปราศจากบ่ได้เลย ก็คือ สิ่งปฏิกูลที่มันหลั่งไหลออกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ถึงเราจะมีรูปร่างกายที่งดงาม เป็นหนุ่มเป็นสาวส่ำใดก็ตาม มันก็ซื่อว่าเป็นของ เน่าเหม็นเป็นของเปื่อยพัง เพราะเหตุใด เพราะว่าของเสียมันไหลออกจากทวารทั้งเก้า เห็นบ่ ตาทั้งคู่นี่แหละก็ขี้ตาไหลออกมา มันบ่ได้งามเลย หูก็คือกัน ก็มีขี้หูไหลออกมา ดังก็มีขี้ดังขี้มูกไหลออกมา ปากก็มีขี้แข้วมีอีหยังไหลออกมา ทวารหนักทวารเบาก็มีอุจจาระปัสสาวะนั่นแหละหลั่งไหลออก แม้แต่ร่างกายส่วนอื่นๆก็มีเหือไคนั่นแหละ หลั่งไหลออกอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจึงเป็น สิ่งที่บ่น่ายึดถือว่าเป็นตัวตนนะ แต่สำหรับปุถุชนคือเฮานี้ ก็ปราศจากบ่ได้ดอก ขี้ฮ้ายก็เฮา งามก็เฮา แม่นบ่ มันปราศจากบ่ได้ พระพุทธเจ้าเลยเตือน เตือน ว่ามันแก่หอบแล้วเด้อตอนนี้เด้อ มันแก่เข้า แก่เข้า แก่เข้า มันแก่ทุกๆมื้อ เป็นที่ตั้งอยู่ของโรคภัยไข้เจ็บเด้อ มีแขนเจ้าก็เป็นโรคแขน มีขาเจ้าก็เป็นโรคขา มีหูมีตาก็เป็นโรคหูโรคตา มีตับมีไตก็เป็นโรคตับโรคไตนั่นแหละ เพราะมันเป็นหางของโลก เป็นที่อยู่ของโลก โรคภัยไข้เจ็บมันก็อาศัยอยู่นี่แหละ บ่ได้อาศัยอยู่บนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเพิ่นบอกว่าโลคานิทัง ปะพังคู่นาง ก็คือเปื่อยพังไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็แตกทำลายเป็นที่สุด แต่ว่าเฮาก็ยังเห็นว่าเป็นของเฮานั่นแหละ เพราะเหตุใดล่ะ เฮายังบ่สามารถเห็นแจ้งพระสัทธรรมได้ เมื่อใดก็ตามเฮายังบ่เห็นแจ้งพระสัทธรรม มื้อนั้นเฮาก็ต้องหลง ว่าเป็นตัวเป็นตนของเฮาอยู่นี่แหละ ถึงเฮาจะได้ยินได้ฟังธรรมอยู่เรื่อยๆ คือเฮานี่นะ ไปวัดนี่เข้าวัดนั่นแม่นบ่ ไปปฏิบัติธรรมบ่อนนี่ปฏิบัติธรรมบ่อนนั่น ฟังครูบาอาจารย์เทศน์แล้วเทศน์อีก เทศน์แล้วเทศน์อีก มีศรัทธา ในพระพุทธเจ้า ฮู้คุณของพระองค์ มีศรัทธาในธรรมะคำสอน ฮู้คุณของพระธรรม มีศรัทธาในพระสงฆ์ ฮู้คุณของพระสงฆ์ มีศีลห้าบริบูรณ์ สามารถงดเว้นเสียได้ซึ่งเวรภัยทั้งหลาย ยินดีในการให้ในการแบ่งปัน แต่ก็ปรากฏว่ายังมายึดถือในตัวในตนอยู่ นะ เพราะเหตุใดล่ะ เพราะความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าส่ำนี้ก็ตาม ความเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์นี้ก็ตาม การยินดีในการให้ในการแบ่งปันนี้ก็ตาม ยังบ่แม่นเครื่องวัดที่แท้จริงว่าจะถอนอัตตาตัวตน มีส่ำนี้นี่ยัง ถึงแม้นว่าพระสูตรหลายๆสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ว่าผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งเหลือมีความเลื่อมใสอย่างแห่งกล้าในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีศีลห้าบริบูรณ์ มีจาคะอยู่ครองเฮือน ชื่อว่าเป็นโสดาบัน แม่นบ่บางสูตรเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม แค่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะนี่ยังบ่พอ ตราบใดก็ตามที่เฮายังบ่ฮู้แจ้งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เจ้าจะมีคุณธรรมแบบใด เจ้าก็ยังบ่สามารถถอนอัตตาตัวตน คือเฮานี่นะ ครูบาอาจารย์เนี่ยมีหลายกว่าศีลห้าแม่นบ่ มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่ คันเพิ่นบ่มีศรัทธาเพิ่นก็บ่อยู่ฮอดซุมื้อนี้ ยินดีในการให้ในการแบ่งปัน เพิ่นก็มีการยินดีในการให้ในการแบ่งปัน แต่ว่า มันบ่คันประจักษ์แจ้ง ปัญญาที่เอิ้นว่าโสดาปฏิมัคคญาณเนี่ยมันยังบ่เกิดขึ้นเด้ เมื่อมันยังบ่เกิดขึ้น เฮาก็หลงนะ ตัวตนของเฮา ตัวตนของเฮานี่แหละ ถ้าหากบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเด้ บ่มีแล้วสิ่งเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายฉักกนิบาต พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่เป็นไปบ่ได้ หกประการนี้ ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะเป็นไปนี้ เป็นไปบ่ได้เลยฐานะหกประการนี้ หกประการมีอย่างใด ภิกขุทั้งหลาย เป็นไปบ่ได้เลยที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะเห็น สังขารใดๆว่าเป็นของเที่ยง คำว่าผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิแม่นหยังล่ะ ทิฏฐิแปลความเห็น ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิหมายถึงผู้มีสัมมาทิฏฐิสมบูรณ์ คือสัมมาทิฏฐิที่มันเกิดขึ้นพร้อมกับอริยมรรคอีกเจ็ดองค์นั้น ก็หมายถึงการบรรลุเป็นพระโสดาบันนั่นแหละ จะเอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิตัวนี้ เนาะ ความจริงแล้วนี่ปัญญาเอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิได้ ในทุกๆสถานที่ แต่ว่าปัญญาในแต่ละบอนนั้นบ่ได้หมายความว่าจะเป็นปัญญาที่ประหารกิเลสโดยเด็ดขาด แต่ปัญญาใดเกิดขึ้นพร้อมกับมรรคเพิ่นเอิ้นปัญญาตัวนี้ว่าทิฏฐิ ที่มาพร้อมกับคำว่าทัศนะ การเห็น อันเดียวกันเนาะ ทิฏฐิกับการเห็นเป็นอันเดียวกันเพิ่นเลยบอกผู้ ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะบ่เห็นเลยสังขารใดๆด้วยความเป็นของเที่ยง บ่มีแล้ว คือเฮานี่นะ ศรัทธาก็มีแล้วนะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นบ่ ศีลก็บริบูรณ์แล้วยินดีในการให้ในการแบ่งปันก็มีมงคลตึงข่าวก็บ่เชื่อแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังยึดถืออยู่นะเดี๋ยวนี้นะย้อนหยังล่ะ บ่ได้เห็นแจ้งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงเห็นแจ้งตัวนี้จังคอยมีองค์คุณสามอย่างสี่อย่างที่ว่ามาสมบูรณ์ เอาบรรลุเป็นพระโสดาบันปุ๊บ ศรัทธาเจ้าสมบูรณ์เองเนาะเอามีดจี้คอให้บอกว่าพระพุทธเจ้าบ่แม่นพระพุทธเจ้าเจ้าก็เว้าบ่ได้แล้ว เอาเหล้ามาก่อลงคอเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้แล้วทีนี้ เพราะถ้าหากว่า อริยมรรคมันเกิดขึ้นประหารกิเลสแล้วเห็นแจ้งอริยสัจสี่คุณเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าเลยเว้าผลแต่หมายถึงเหตุ พระสูตรนะ ว่าว่าผลของการบรรลุธรรมมันเป็นอย่างนี้เด้อ พระองค์เลยบอกว่าบุคคลใดมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ละเว้นภัยห้าประการได้แล้วมีจาคะอยู่ของกันชื่อว่าเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงแท้ในการจะ บรรลุพระนิพพานในอนาคต หมายถึงอริยมรรคเพิ่นบรรลุแล้ว เนาะ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเกิดขึ้นแล้วมันเลยมีองค์คุณเหล่านี้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากบรรลุแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเที่ยงนี่บ่มีอีกแล้วเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในความบ่เที่ยงทั้งหมด แต่เฮานี่นะ เฮาเห็นโดยหยัง โดย บ่ประจักษ์ เฮาเห็นโดยอนุมาน การฮู้การเห็นมีสองแบบเนาะ หนึ่งเห็นโดยประจักษ์สองเห็นโดยอนุมาน เห็นโดยประจักษ์คือประจักษ์แจ้งเอง ปัญญาที่มันเกิดขึ้นแล้วประจักษ์แจ้ง เฮานี่คิดตามเอิ้นว่าอนุมานเพิ่นเว้ามาแล้วก็คิดตามโอ้เป็นแนวนั้นแท้เป็นแนวนั้นแท้ ไอ้ปัญญาตัวนี้นี่นะเป็นปัญญาที่เป็นมหากุศลก็จริงแต่ยังบ่คันละกิเลสได้โดยเด็ดขาด ยังบ่เอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิที่เกิดพร้อมกับมรรคนั้น นะ ข้อต่อไปพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะเห็นสังขารทั้งหลายว่าเป็นสุข บ่แม่นฐานะจะมีได้เป็นไปบ่ได้เลย จะเห็นว่าอันนี้ก็สุขอันนั้นก็สุขนี่นะ มันเป็นไปบ่ได้ แต่เว้าได้บ่ล่ะว่าเพิ่นบ่เห็นสุขเลยเว้าบ่ได้ พระเถระหลายๆองค์เห็นบ่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว สุขเนาะสุขเนาะสุขเนาะ เห็นบ่ แต่คำว่าเห็นสุข นี่มันมีหลายโวหารหลายความหมายแตกต่างกันไป จะเห็นโดยความเป็นสุขโดยส่วนเดียวบ่มีเพราะเพิ่นเห็นโทษว่ามันเป็นทุกข์นะการเวียนตายเวียนเกิดนี่นะ การมีชีวิตอยู่นี่มันเป็นทุกข์เพราะต้องประคับประคองสังขารนี่ มันเป็นทุกข์ ภาราหาเวปัญจขันธาบ่ ขันธ์ตั้งห้านี่มันเป็นของหนักมันรู้สึกว่าเป็นของทุกข์ แต่บ่ได้หมายความว่าโอ้เพิ่นบ่มีความสุขเลยบ่แม่นโสมนัสเวทนาก็เกิดขึ้นกับเพิ่นอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ ได้แสดงธรรมให้คนอื่นฟังเพิ่นก็มีความสุข จะบอกว่าบ่สุขได้จังได แต่เพิ่นบ่ได้หลงติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้หั้นเพิ่นเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเพิ่นเลยเห็นมันด้วยความเป็นทุกข์เพราะมีความเปลี่ยนแปลง พระองค์ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะเห็นสังขาร ทั้งหลายด้วยความเป็นตัวตนบ่แม่นฐานะจะมีได้ จะเห็นว่าเป็นข้อยเป็นของข้อยนี่มีบ่ได้แล้ว คือเฮานี่นะขี้ฮ้ายก็เฮา เห็นบ่ ดีก็เฮา เป็นอย่างเราจึงต้องพยายามรักษาแผล รักษาแผลเพื่อหยัง ย้อนว่าแผลเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจน่ารังเกียจของไผน่ารังเกียจของเฮา เห็นบ่ อันนี้เฮายังเห็นความด้วยความเป็นตัวตนแต่ถามว่าพระอรหันต์เพิ่นรักษาแผลบ่ รักษาคือกัน เพิ่นบ่เห็นเป็นตัวตนบ่ บ่ได้เป็นตัวตนในโวหารนี้แล้ว เนาะ เพิ่นอุปมาให้ฟังว่า ร่างกายนี่ก็เหมือนกับแผลนั่นแหละ เหมือนกับแผล การที่พระอรหันต์ไปรักษาแผลนี่จะบอกว่าเพิ่นฮักแผลบ่ บ่เฮ็ดเพื่อหยังล่ะเพื่อให้มัน เฮ็ดอัตภาพที่ให้เป็นไปได้เท่านั้น บ่ได้ฮักมันดอกแผลนั่นนะ มันก็เป็นของมันไปนั่นแหละแต่ว่าหน้าที่ก็คือต้องรักษามันเพื่อให้ร่างกายนี้เป็นไปได้อย่างสะดวก นะ พระผู้มีพระเจ้าตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลายการที่ผู้คนผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะ กระทำอนันตริยกรรมนั้นบ่แม่นฐานะจะมีได้ อนันตริยกรรมคือกรรมหนัก กรรมที่ต้องได้เสวยวิบากผล ใน ภพถัดไปแน่นอนบ่สามารถแก้ไขได้ คือการฆ่ามารดาการฆ่าบิดาการฆ่าพระอรหันต์ การเฮ็ดเลือดพระพุทธเจ้าให้ห่อโดย จิตมุ่งร้ายและ การเฮ็ดสงฆ์ให้แตกกัน ห้าอย่างนี้เอิ้นว่าอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมทั้งห้านี่นะ พระโสดาบันเฮ็ดบ่ได้แล้ว บ่มีการเฮ็ดแล้ว อันนี้ก็เข้าใจง่ายเนาะ พระองค์ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะเห็น จะเชื่อถือเซิงมงคลตื่นข่าวนั้น บ่แม่นฐานะจะมีได้ จะเชื่อถือมงคลตื่นข่าว บ่แม่นฐานะจะมีได้แล้ว พระโสดาบันจะไปเชื่อถือแบบนี้ เชื่อถือแบบนั้น โดยบ่ถูกต้องตามความเป็นจริง บ่มี บ่มีทางเนาะ ยังไหว้สุมหกกกไม้อยู่กะ จะเป็นพระโสดาบันนี้ก็ยาก แต่บ่ได้หมายความว่าจะบ่ทำความเคารพต่อบุคคลอื่นเลย บ่แม่นเด้ เนาะ พ่อแม่ก็ยังไหว้ ครูบาอาจารย์ก็ยังไหว้นั่นแหละ แม้แต่เทวบุตรเทวดาคือกัน ก็บ่ได้หมายความว่าพระโสดาบันหรือบุคคลอื่นจะไหว้บ่ได้ บ่ได้แม่น พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เจ้าวัชชีเนาะ เจ้าวัชชีเห็นบ่ พระองค์ก็บอกว่าตราบใดก็ตามนะที่เจ้าวัชชีนี่นะ ยังนำพลีกรรมไปนะ นำพลีกรรมไปบูชาสักการะเซิงเจดีย์สถานก็หมายถึงเทวดาประจำของเขาเจ้านั่นแหละ อยู่ตราบใด เขาจะหวังความเจริญโดยส่วนเดียวบ่มีความเสื่อมเลย บ่มีแล้วความเสื่อม ในพระชีพุทธสูตรในพระสูตรอื่นอีกก็มีนะ พระองค์ก็บอกไว้ว่า กุลบุตรผู้ที่สร้างสมทรัพย์สมบัติขึ้นมาด้วยหยาดเนื้อแห่งกายนี่นะ บูชาแม่นบ่ บูชาเทวดาผู้รับพลีกรรมของตนเองนั่นแหละ นะ ก็จะประสบแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว บ่มีความเสื่อมเลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมงคลตื่นข่าวอีกอย่างหนึ่ง มงคลตื่นข่าวเป็นชื่อของมิจฉาทิฏฐิเนาะ บ่ได้หมายความว่าจะบ่เฮ็ดโดยประการทำความเคารพต่อบุคคลอื่นบ่แม่น แม้แต่ในมาตาสูตรเป็นต้นนะนะ ที่มนุษย์กะไหว้ท้าวเวสสวรรณนะ ท้าวเวสสวรรณก็เป็นเทวดานี่แหละ เทวดาในสวรรค์นั่นแหละ มันก็มีการไหว้กันอยู่ แต่บ่ได้หมายความว่าจะไหว้กันบ่ได้ คือเฮานี่แหละเนาะ ผู้ใหญ่ก็เอ้า ต้องทำความเคารพมันบ่ ผู้น้อยก็ต้องทำความเคารพผู้ใหญ่ ก็เป็นธรรมดา สั้นมงคลตื่นข่าวอีกกรณีหนึ่งนะ เชื่อถือแบบบ่มีเหตุบ่มีผล เรียกว่ามงคลตื่นข่าว พระผู้มีพระเจ้าตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐินี่นะ จะไปนับถือศาสดาอื่นบ่แม่นฐานะจะมีได้ เออ จะเอาเทวบุตรเทวดาใด จะเอานักบวชธรรมนัตพราหมณ์อื่นใดมาเป็นที่เพิ่งบ่มีแล้ว บ่เอามาเป็นที่เพิ่ง แต่บ่ได้หมายว่าจะบ่ทำความเคารพเลย บ่แม่น ทำความเคารพอย่างหนึ่ง เอามาเป็นที่เพิ่งอย่างหนึ่ง คนละอันกันนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แบบนี้ นี่แหละฐานะที่เป็นไปบ่ได้หกประการ สำหรับบุคคลผู้เป็นพระโสดาบัน ในสูตรอื่นก็มีอีก พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐินี่นะ เป็นไปบ่ได้ที่เขาจะบ่เคารพในพระพุทธ บ่เคารพในพระธรรม บ่เคารพในพระสงฆ์ บ่เคารพในสิกขา เป็นไปบ่ได้เลยที่เขาจะเข้าถึงฐานะที่บุคคลเข้าถึง แม่นอย่างละฐานะที่บุคคลเข้าถึง เวรห้าก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เว้าตัวดื่มน้ำเมา เวรห้านี่และมิจฉาทิฏฐิ เขาจะเข้าถึงอีกบ่ได้แล้ว จะไปเห็นผิดอีกบ่ได้แล้วพระโสดาบันนี่นะ และการจะเข้าถึงภพที่แปดเป็นไปบ่ได้ จะเกิดข้างที่แปดในกามวจรภูมินี่นะ เป็นไปบ่ได้สำหรับพระ พระโสดาบัน นี่ก็ยกขึ้นมาเว้าสู่ฟังว่าการที่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐินั่นนะ จะเห็นโดยความบ่เป็นโตบ่เป็นตน จังค่อยสมบูรณ์สำหรับเพิ่น แต่สำหรับเฮานี่นะ ถึงจะมีความเข้าใจในศีลในธรรมปานใดก็ตาม แต่ยังบ่คันฮู้แจ้งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง บ่ฮู้ว่าอันใดเป็นทุกข์เหตุเกิดทุกข์เหตุดับทุกข์ทางดับทุกข์ โดยประจักษ์แจ้งแท้นี่นะ เฮาก็นี่ก็ยังเห็นความเป็นตัวตนอยู่เรื่อยๆ เป็นหยังล่ะอยากให้คนอื่น เห็นบ่ เป็นหยังสร้างคนอื่น เป็นหยังบ่พอใจที่บุคคลอื่นบ่เฮ็ดคือตัวเอง เป็นหยัง ก็อัตตาทั้งนั้นแหละ อัตตาตัวตนทั้งนั้นแหละ มันบ่แม่นแนวอื่นดอก เนาะ เฮาก็ยังบ่คันเฮ็ดให้ประจักษ์แจ้งเสืออริยสัจสี่ตามความเป็นจริงก็เป็นธรรมดาที่ต้องเห็น เห็นแบบนี้ แต่ว่าเวลาใดก็ตามที่ปัญญามันเกิดขึ้น สติมันเกิดขึ้น ฮู้ว่าโอ้ อันนี้มันบ่ควรยึดถือเนาะ มันบ่ควรยึดถือเนาะ มหากุศลมันก็จะหลั่งไหลเป็นไป เห็นบ่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเวลามสูตรเนี่ยบอกว่าการเฮ็ดกุศลของเวลามพราหมณ์คือการให้ทานนี่นะ จักหลายหมื่นหลายแสนแม่นบ่ ให้ทานกับ การที่บุคคลให้ทานกับพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีไปตามลำดับแม่นบ่ จนฮอดการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การถือศีลห้าได้ การเจริญเมตตาได้ มีอานิสงส์มากมายมหาศาล แต่ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการเจริญอนิจจสัญญาอีก คำว่าอนิจจสัญญาก็เห็นด้วยความบ่เที่ยง เมื่อเห็นด้วยความบ่เที่ยงแล้วก็เห็นด้วยความเป็นทุกข์ เห็นด้วยความบ่เป็นตัวตนนี้ ตาติดตามมา เมื่อเราพิจารณาว่ามันเป็นสิ่งที่บ่เที่ยง อนิจจสัญญามันเกิดขึ้นนี่นะ ก็ถือว่าเป็นมหากุศลอย่างใหญ่หลวง เนาะ เพราะเป็นปัจจัยให้เห็นแจ้งอย่างอื่นติดตามมาอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าได้สรรเสริญการเจริญอนิจจสัญญาว่ามีอานิสงส์หลายนะ เฮาได้เฮ็ดสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ฮู้อยู่เรื่อยๆว่ามันบ่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา บ่ควรที่จะยึดถือเอาเป็นสาระในอัตภาพร่างกายนี้อยู่ได้หลายเท่าใด กุศลมันกำลังไหลเข้ามาในใจเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะเป็นปัจจัยให้ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในอนาคตต่อไปพร้อม พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยได้เตือนเตือนเฮาไว้แบบนี้ ก็อาศัย การจดกายถ่ายทอดในพระไตรปิฎกให้เฮามีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ได้อ่านได้ฟัง บางครั้งบางคราวครูบาอาจารย์นำมาเว้าสู่ฟังบางครั้งบางคราวเฮาก็ได้ไปอ่าน กุศลธรรมมันก็กระตุ้นเตือนเป็นปัจจัยให้เฮานี่นะได้เห็นตามความเป็นจริงถึงจะเห็นโดยอนุมานก็ตาม แต่ก็เป็นปัจจัยโดยให้เฮาเห็นโดยประจักษ์ในอนาคตต่อๆไป เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็คงจะ บ่ได้เว้าอีหยังหลวงหลายภายมากเนื่องจากเวลาก็ มีจำกัดก็ขอจบปกิณกะสาระธรรมลงไว้เพียงเท่านี้ บุญกุศลใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของญาติโยมเมื่อสักครู่อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญนำบุญใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของอาตมาภาพก็ขอให้ครูบาอาจารย์ ญาติโยมเมื่อสุคนจงมีส่วนในบุญนี้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในบุญนี้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขโดยทั่วกัน และขอให้กุศลผลบุญทั้งหมดจงสะท้อนย้อนกลับมาให้ทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกท่านจงสำเร็จ จงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปรับพรจากพระสงฆ์สามเณรนิมนต์พระสงฆ์สามเณรให้พรขอโอกาสเป็นต้นเสียง สัพพิติโยวิวัชชันตุความจังไห้ทางปวงจงพินาศไป สัพพะโรโควินาศตุโรคทางปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน อายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนตรภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสบายดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ